สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ถึงเวลารัฐธรรมนูญใหม่ ธนาธรขอพลังประชาชน เข้าคนละชื่อแก้รัฐธรรมนูญ หรือระบอบประยุทธ์ ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ขอพลังประชาชน ยุติคสช.เนียนแก้รัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจรอบสอง เข้าชื่อดันร่างรัฐธรรมนูญ ขอคนละชื่อ หรือระบอบประยุทธ์ ล้างมรดกบาป คสช.นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ระบุว่าความพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ประชาชนร่วมกันผลักดันมาตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่จะถูกปัดตกไปทั้งหมดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช้เวลาทั้งสิ้น หก เดือน หลังจากนั้นในเดือนเมษายน รัฐสภาก็ได้มีการพิจารณาร่างพรบประชามติ ซึ่งพิจารณายังไม่ทันเสร็จทั้งฉบับก็มีการปิดประชุมจนทำให้เรื่องล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ ร่างพรบประชามติก็ยังค้างอยู่ในที่ประชุมสภา มาถึงวันนี้เดือนมิถุนายนมีการเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราโดยข้ามการพิจารณาพรบประชามติไปทั้งที่หากมีความตั้งใจจริงอยากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับสิ่งที่ต้องทำก็คือพิจารณาร่างพรบประชามติให้จบ จากนั้นก็ทำประชามติสอบถามความคิดเห็นของประชาชนเสียน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดและจะนำมาสู่การแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้ แต่ผู้มีอำนาจไม่ได้เลือกเส้นทางนั้นผู้มีอำนาจเลือกเส้นทางที่จะแก้รายมาตราและที่สำคัญที่สุดเป็นความพยายามแก้รายมาตราที่ว่าด้วยระบบการเลือกตั้งนี่คือความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจเป็นครั้งที่สอง หากเราย้อนหลังกลับไปดูสถิติในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคที่พูดชัดเจนว่าจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์และการสืบทอดอำนาจรวมกันสามพรรคมีคะแนนเพียง ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดขณะที่พรรคที่พูดชัดเจนว่าไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจไม่สนับสนุนการที่พลเอกประยุทธ์จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยเข้าไปด้วยซึ่งวันนั้นแสดงจุดยืนชัดเจนพรรคต่างๆเหล่านี้รวมกันมีคะแนนถึง หกสิบ เจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งปีเก้าเดือนเท่านั้นจะมีการเลือกตั้งครั้งต่อไปดังนั้นเพื่อที่จะทำให้มั่นใจว่าระบอบประยุทธ์จะยังคงอยู่ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราโดยมุ่งเน้นไปที่เรื่องของระบบการเลือกตั้งนี่คือความพยายามที่จะสืบทอดอำนาจรอบที่สองในการนี้ตนจึงอยากจะเรียนเชิญประชาชนที่รักความยุติธรรมความเสมอภาคสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยทุกคนช่วยสนับสนุนพวกเรากลุ่ม Resolution ผลักดันร่างรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution ที่จะล้มศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเลิกยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิรูปล้างมรดกรัฐประหารล้มวุฒิสภา นี่คือร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่มุ่งขจัดต้นตอของปัญหาในการสืบทอดอำนาจผมอยากจะขอเสียงจากทุกท่านร่วมลงชื่อไปกับพวกเราหนึ่งเสียงของท่านมีความหมายหนึ่งเสียงของท่านเป็นพลังสนับสนุนวาระที่สำคัญจำเป็นของสังคมไทยได้ขอพลังจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนร่วมลงชื่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของกลุ่ม Resolution ในครั้งนี้ร่วมกันกดดันส่งเสียงของพวกเราประชาชนดังๆว่าเราต้องการเห็นประชาธิปไตยว่าเราไม่ต้องการเห็นการสืบทอดอำนาจของระบอบประยุทธ์อีกแล้วนายธนาธรยังกล่าวต่อไปว่าเราไม่ได้คาดคิดว่าการเปิดสมัยประชุมรอบนี้จะมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราอย่างรวดเร็วขนาดนี้เดิมทีเราอยากจะรณรงค์ทั่วประเทศแต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้จนถึงวันนี้เรายังไม่ได้ลงไปรณรงค์กับประชาชนเลยแต่เราก็รณรงค์ในทางออนไลน์ซึ่งที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแต่สถานการณ์ในสภาไม่เปิดโอกาสให้เราทำเช่นนั้นดังนั้นวันนี้ผมอยากจะขอพลังความสนับสนุนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านด้วยช่วยบอกเพื่อนบอกฝูงช่วยบอกคนในที่ทำงานช่วยบอกคนในชุมชนช่วยบอกญาติมิตรคนในครอบครัวคนละชื่อและการลงชื่อแบบใหม่ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นตอนง่ายมากลงแรงของตัวเองเพียงนิดเดียวไม่เกินสิบนาทีได้หนึ่งเสียงของท่านจะเป็นพลังค้ำจุนให้ร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนนี้ได้เข้าไปอยู่ในสภาไปช่วยกดดันให้รัฐสภาพูดในประเด็นที่สำคัญจริงๆเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญในประเด็นที่สำคัญจริงๆที่เกี่ยวกับอนาคตของประเทศนายธนาธรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ